สวัสดีครับพบกับผม ว่าแต่ผมเป็นใคร
A few moments later.
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถเก๋งยอดนิยมของประชาชนชาวไทยอย่าง Toyota Vios เครื่อง 1.5 ปี 2012 สีขาวเกียร์ธรรมดาคันนี้พร้อมกันเลยครับ ภายนอกคันนี้ก็แทบจะเรียกได้ว่าเดิมแบบออกมาจากโรงงานเลยครับมีเพียงแค่ลงล้อแม็กขอบ 15 รับด้วยยาง 185/60 ห้องเครื่องเดิมเม็ดปาร์คเดิมสติ๊กเกอร์เดิมแผ่นป้ายมก.ก็ยังอยู่ มาดูที่กระโปรงหลังกัน ถาดพลาสติกรองตรงรุ่นตา Vios และมาพร้อมกับยางอะไหล่พร้อมเครื่องมือที่ครบครัน เบาะผ้าเดิมหัวเกียร์เดิมชุดเครื่องเสียงก็เดิมพวงมาลัยก็เดิมแถมยังมีคู่มือการใช้รถเดิมอีกด้วย มาพร้อมระบบความปลอดภัย Airbag ABS เบาะหลังกว้างนั่งสบายขนาดผมที่สูงถึง180 เซนติเมตรยังนั่งสบายขนาดไหนดูท่านั่งก็น่าจะรู้แล้วนะครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้ดาวเพียง999 บาทราคาเบาๆสบายกระเป๋าเพียง 239,000 บาทผ่อนประมาณเดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง และในตอนนี้มีโปรโมชั่นจากทางผู้บริหารรับเงินกลับบ้านสูงสุดถึง 10,000 บาทยังไม่หมดมันยังมีโปรอีกนั่นก็คือขับฟรี 90 วันสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาเงินกลับบ้าน 10,000 บาทหรือจะขับฟรี 90 วัน รถสวยรถคุณภาพดีต้องที่นี่สูงเนินรวมรถสำหรับวันนี้ผมเป็นใคร
A few moments later.
ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ